ในดินแดนอันไกลแสนไกล มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งอาศัยอยู่กลางทะเลทราย เขากินแต่ดินสดใหม่ พืชพันธุ์เขียวชอุ่มที่เพิ่งโตเต็มที่และเมล็ดพันธุ์ต่างๆเท่านั้น ห่างออกไปจากทะเลทรายแห่งนี้เล็กน้อย มีอาณาจักรแห่งหนึ่งที่สัตว์ประหลาดตัวนี้ยังไม่ทันได้ค้นพบ จึงยังไม่ได้กินดินของอาณาจักร ราชาและราชินีของอาณาจักรแห่งนี้ไม่มีลูก และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงรู้สึกเศร้าใจมาก คืนหนึ่ง ราชินีนอนไม่หลับ จึงแอบออกไปนอกวัง นางออกไปเดินอยู่แถวทะเลทราย ถึงแม้ว่าเจ้าสัตว์ประหลาดจะสังเกตเห็นราชินี เขาก็ไม่ได้เข้าไปใกล้นางหรือทำร้ายนางเลย เพราะสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการกินพืชและดินสดใหม่ทั้งหมดในโลกนี้ ณ ตอนนั้นเองมีดาวตกพาดผ่านฟ้าไป ทิ้งรอยทางสีเขียวไว้ เมื่อเห็นดาวตก ราชินีก็เริ่มอธิษฐานทันที ข้าพเจ้าปรารถนาอยากมีบุตรสาว จะได้กอดและเลี้ยงลูกด้วยความรัก ณ ตอนนั้นเอง นางฟ้าแห่งดวงดาวก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าราชินี ฮะ ท่าน ท่าน ท่านคือนางฟ้านี่นา ข้าไม่อยากเชื่อเลย ข้าฝันไปหรือเปล่า ใช่แล้วราชินีที่รัก ข้าได้ยินคำอธิษฐานของท่านจึงมาปรากฏตัวต่อหน้าท่านอย่างไรล่ะ หากอยากมีบุตรจงเดินเร่ร่อนผ่านทะเลทรายแห่งนี้เป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน เวทมนต์แห่งดวงดาวย่อมสร้างความประหลาดใจให้ท่าน ราชินีเดินเร่ร่อนผ่านทะเลทรายเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนจริงๆ และคอยฟังนางฟ้าแห่งดวงดาว ถ้าว่าราชาเข้าใจว่าที่ราชินีไม่กลับมายังวังเป็นเวลาหลายวัน เป็นเพราะว่านางหลงทาง เขารู้สึกสิ้นหวังมาก เมื่อใกล้หมดวันที่เจ็ด ขณะที่ราชินีกำลังหมดแรงกายแรงใจ นางก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ราชินีเดินไปตามทิศทางของต้นเสียง นางพบเด็กทารกตัวน้อยร้องไห้จ้าอยู่บนทราย นางรีบโอบกอดเด็กทารกไว้และกลับไปยังวังทันที ราชาดีใจมากเมื่อได้เห็นราชินีกลับมาอย่างปลอดภัย และเด็กทารกน่ารักน่าชังคนนี้ก็ทำให้เขามีความสุขยิ่งขึ้นไปอีก ทั้งสองตั้งชื่อให้เด็กทารกผู้นี้ว่าเจ้าหญิงโลก หลายปีผ่านไป เจ้าหญิงโลกก็เติบโตขึ้นเป็นสาวน้อยผู้งดงาม สิ่งที่เธอชอบเสมอมาตั้งแต่ยังเล็กก็คือการเล่นกับทราย ถ้าเธอวาดรูปผีเสื้อลงบนทราย ผีเสื้อตัวนั้นก็จะมีชีวิตขึ้นมาและออกโบยบินไปรอบๆตัวเธอ หรือถ้าเธอวาดรูปดอกไม้ ดอกไม้นั้นก็จะตื่นขึ้นและส่งกลิ่นหอมอบอวลฟุ้งไปทั่ว ผู้เดียวที่รู้ว่าเจ้าหญิงโลกมีพลังเวทมนต์ก็คือพ่อของเธอ ราชานั่นเอง แต่เขาไม่บอกให้ใครรู้เกี่ยวกับพลังของเธอ เพราะเขาไม่ต้องการให้เกิดอันตรายใดๆขึ้นกับลูก วันหนึ่ง ผู้คนกำลังเพาะปลูกพืชครั้งใหม่ กลิ่นฉุนก็ลอยไปเตะจมูกสัตว์ประหลาดเขาให้ เขารู้ได้ทันทีว่า นี่คือกลิ่นของดินใหม่นั่นเอง เมื่อเขาคิดถึงต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ที่จะได้กิน เขาก็อดใจไม่ไหวและรีบออกเดินทางไปตามกลิ่นนั้นทันที ขณะเดียวกันผู้คนในอาณาจักรก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้น เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แผ่นดินไหวเหรอ
นี่ นี่มันไม่ใช่แล้วล่ะ
เมื่อสังเกตเห็นแผ่นดินสั่นไหว ราชาและราชินีก็รีบวิ่งออกไปดูที่ระเบียง และในระยะไกลก็มองเห็นสัตว์ประหลาดทะเลทรายที่อยู่ใต้ดินกำลังเคลื่อนที่มายังอาณาจักร
โอ้ไม่นะ ข้าคิดว่ามันเป็นเพียงตำนานซะอีก
โอ้แย่ที่สุด ตำนานกลับกลายเป็นเรื่องจริง ราชารีบสั่งการให้ทหารออกไปหยุดสัตว์ประหลาดทะเลทราย เหล่าทหารไปซ่อนตัวอยู่บริเวณประตูของอาณาจักร แต่สัตว์ประหลาดทะเลทรายนั้นตัวใหญ่และน่าหวาดกลัวมาก จนทหารหลายนายคิดว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะมันได้แน่ เมื่อสัตว์ประหลาดเข้ามาใกล้อาณาจักร เขาก็จับทหารขึ้นทีละคนและโยนออกไปยังทะเลทราย
ไม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่ ทหารของข้า แผ่นดินของเรา
เมื่อเห็นดังนี้ชาวบ้านที่กำลังหว่านเมล็ดอยู่บนดินก็หยุดและออกวิ่งพล่านเพื่อเอาชีวิตรอด สัตว์ประหลาดยังคงกินต้นกล้าและพืชพันธุ์สดใหม่ทุกอย่างที่เห็นต่อไป ชาวบ้านไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง ราชาผู้ทั้งรู้สึกเศร้าและโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นจึงออกมาจากวัง และเจ้าหญิงโลกก็ตามออกมาด้วย
เจ้าหญิงน้อย ลูกรักของพ่อ อยู่ในวังกับแม่เถอะนะ พ่อไม่อยากให้มันมาทำร้ายลูก
พ่อคะ พ่อก็รู้ว่าลูกเอาชนะมันได้ ลูกสามารถช่วยอาณาจักรและดินแดนแห่งนี้ไว้ได้ ราชาไม่อยากให้เจ้าหญิงโลกซึ่งเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดทะเลทราย เขาจึงทิ้งลูกไว้ข้างหลัง กำดาบไว้ในมือแน่น และออกวิ่งเข้าไปหาสัตว์ประหลาดที่กำลังกัดกินดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ เขาพยายามหยุดมัน แต่กลับทำไม่สำเร็จตอนที่สัตว์ประหลาดทะเลทรายกำลังจะจับราชาและโยนเขาไปยังทะเลทราย เจ้าหญิงโลกก็อดทนไม่ไหวอีกต่อไป และวาดโล่บนทราย โล่นั้นถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยเวทมนต์ให้กลายเป็นของจริง และเจ้าหญิงก็ใช้โล่นั้นป้องกันตัวเอง แล้ววิ่งเข้าใส่สัตว์ประหลาดทะเลทราย สัตว์ประหลาดทะเลทรายขว้างทรายใส่เธอ แต่เขาก็หยุดเจ้าหญิงไว้ไม่ได้ ทันใดนั่นเอง เจ้าหญิงโลกก้มตัวลงไปและวาดรูปถังขนาดใหญ่บนทราย ถังนี้กลายเป็นถังของจริงด้วยพลังเวทมนต์ของเธอ เจ้าหญิงโลกยกถังนี้ขึ้น และโยนใส่สัตว์ประหลาด ถังถูกโยนไปครอบหัวของสัตว์ประหลาดไว้และติดอยู่อย่างนั้น ดังนั้นเจ้าสัตว์ประหลาดทะเลทรายจึงมองอะไรไม่เห็นเลย และไม่สามารถกินอะไรต่อไปได้ ณ ตอนนั้นเองเจ้าหญิงโลกรวบรวมสมาธิและวาดรูปพายุทอร์นาโดเพื่อขับไล่สัตว์ประหลาดทะเลทรายออกไปจากอาณาจักร พายุทอร์นาโดลูกใหญ่และแข็งแกร่งมาก จนมันห่อหุ้มสัตว์ประหลาดไว้ได้ทั้งตัวทันที และหอบเขาออกไปนอกอาณาจักร ผู้คนที่เฝ้ามองสถานการณ์อยู่ทั้งอึ้งและดีใจเป็นอย่างมาก เจ้าหญิงโลกหมดแรงจากการใช้พลังเวทมนต์ ราชารีบวิ่งเข้าไปกอดเธอทันที
ลูกช่วยชีวิตของพวกเราแผ่นดินและอาณาจักรของเรา
ขอเจ้าหญิงทรงพระเจริญ
ขอเจ้าหญิงทรงพระเจริญ
ขอเจ้าหญิงทรงพระเจริญ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าหญิงโลกก็เป็นผู้ปกป้องดินแดนทั้งหลายของอาณาจักรอย่างกล้าหาญต่อไป เพราะหากไม่มีดินแล้วก็ไม่อาจมีชีวิตได้ และเจ้าหญิงโลกก็รู้เรื่องนี้ดีที่สุด อันกว้างใหญ่ไพศาล มีอาณาจักรแห่งท้องทะเลอันยิ่งใหญ่ตั้งอยู่ เจ้าหญิงองค์เล็กสุดแห่งอาณาจักรนี้ เงือกน้อยอาริยา ตื่นเต้นมากที่จะได้ออกเดินทางท่องเที่ยวมหาสมุทรในวันนั้น ท่านพ่อ เราไม่ได้ท่องเที่ยวมหาสมุทรด้วยกันนานแล้วนะคะ ท่านพ่ออยากมากับลูกหรือไม่
วันนี้พ่อจะสร้างที่พักสำหรับครอบครัวปาจากซากเรืออับปางลูกสาวคนสวย คราวนี้พ่อค่อยไปกับเจ้าแล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวลูกจะกลับมาช่วยท่านพ่อนะคะ เงือกน้อยว่ายน้ำสู่ท้องทะเลลึก ฝูงปลาและครอบครัวเต่าดูตื่นกลัวว่ายน้ำผ่านไป นี่ เกิดอะไรขึ้น ว่ายหนีอะไรกันน่ะ
วิ่งเร็วเงือกน้อยวิ่งประตูมหึมากำลังดูดทุกคนเข้าไป
เงือกน้อยสร้างโล่ฟองน้ำกันตัวเองไว้ และรีบไปยังประตูปริศนาที่ว่านั่นทันที เธอประหลาดใจที่ได้พบว่ามีประตูปิดแน่นอยู่ที่ก้นมหาสมุทร เมื่อเธอเข้าไปใกล้ขึ้น ทันใดนั้นประตูก็เปิดออก และกระแสน้ำวนยักษ์ก็ดูดกลืนเงือกน้อยอาริยาเข้าไป อาริยาพบว่าตนเองอยู่ในมหาสมุทรที่ดูต่างจากเก่าอย่างสิ้นเชิง เหล่าปลาและปะการังไร้สีสัน ส่วนน้ำก็สกปรกขุ่นมัว เมื่ออาริยามองกลับไปด้วยความประหลาดใจ กระแสน้ำวนสงบลง และประตูปริศนาก็หายวับไป เธอสังเกตเห็นปลาดาวอยู่ที่ก้นเหว ขณะที่เธอว่ายไปมาอย่างร้อนใจ สวัสดีปลาดาว เอ่อ ข้าว่าข้าหลงทางซะแล้ว โปรดช่วยข้าได้ไหม
Was? Was für ein Ding bist du? Ich verstehe nicht, was du sagst.
เมื่อได้เห็นชาวทะเลเป็นครั้งแรกในชีวิต เจ้าปลาดาวก็หนีเข้าไปซ่อนใต้โขดหิน ส่วนเงือกน้อยนั้นก็ไม่เข้าใจว่าปลาดาววิ่งหนีเธอทำไม เพราะพวกเขาพูดภาษาที่เธอไม่เข้าใจ ในขณะเดียวกัน เธอเห็น ล็อบสเตอร์ซีดเซียวท่าทางเหนื่อยล้าว่ายเข้ามา นี่ ล็อบสเตอร์ ข้าน่าจะหลงทางล่ะ โปรดช่วยข้าด้วย
¿Qué? No entiendo lo que estás diciendo. ¿Y qué eres? ¿Un humano o un pez?
Oh, lihat di sini. Kami belum pernah melihat ikan seperti ini sebelumnya.
โอ้เออไม่นะ ข้าพูดภาษาพวกเจ้าไม่ได้ ปลาน้อย เราจะเข้าใจกันและกันได้ยังไงล่ะเนี่ย เงือกน้อยอาริยาพยายามขอความช่วยเหลือโดยใช้ภาษามือ แต่ ล็อบสเตอร์กลับหวาดกลัวท่าทางเหล่านี้ และรีบว่ายหนีไปทันที เมื่อเงือกน้อยอาริยาตัดสินใจว่ายไปหาฝั่ง เธอก็เห็นปลาปักเป้าอยู่ไกลๆ เธอว่ายไปหาเขาและขอความช่วยเหลือ ได้โปรด โปรดช่วยข้าด้วย ปลาปักเป้า ข้าหลงทางและหาทางกลับไม่เจอ
Oh, are you a sea person?
อ่าข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าพูดอะไร แต่ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอก ไม่ต้องกลัวนะ เมื่อเงือกน้อยอาริยายื่นมือให้ปลาปักเป้า เขาก็ตกใจไปชั่วครู่ เขาพองครีบมีพิษขึ้นมา และครีบของเขาก็ไปสัมผัสเงือกน้อยเข้า เงือกน้อยสูญเสียเรี่ยวแรงทันที และร่วงลงไปใต้ท้องมหาสมุทรทั้งๆที่ปิดตา เมื่อเวลาผ่านไป โพไซดอนราชาแห่งอาณาจักรใต้ท้องทะเลกำลังตามหาอาริยา เพราะลูกสาวผู้นี้ไม่ได้กลับมายังอาณาจักรนานแล้ว
ตามหาให้ทั่วมหาสมุทร
เมื่อเงือกน้อยอาริยาได้สติ เธอลืมตาขึ้น ในบ้านของแมงกะพรุนชรา เขากำลังรออยู่ข้างๆเธอ ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นสักที อ้าอ๋อในที่สุดก็มีคนพูดภาษาเดียวกันสักที โอ้ขอบคุณมากที่ช่วยข้าไว้ แมงกะพรุนบอกอาริยาว่าเธอบังเอิญตกลงมาที่มหาสมุทรฝั่งนี้เมื่อหลายปีก่อน แล้วก็ไม่สามารถกลับไปได้ ข้าจึงเรียนทุกภาษาที่นี่ แต่พลังของข้าไม่แข็งแกร่งพอที่จะทำให้ที่นี่สวยงามได้อ้อข้าคิดทางแก้ออกแล้ว แต่เฮ้ยเราต้องหาประตูปริศนาให้เจอก่อน เงือกน้อยอาริยาและแมงกะพรุนชราจึงว่ายน้ำไปสุดมหาสมุทร จากนั้นแมงกะพรุนชราก็ผิวปากเสียงดัง ทันใดนั้นลูกหมึกตัวจ้อยว่ายมารวมตัวกันรอบๆนาง แมงกะพรุนขอให้พวกมันปล่อยน้ำหมึกออกมาพร้อมกัน ประตูปริศนาที่ล่องหนอยู่ปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเมื่อถูกหมึกเข้า แต่ไม่ว่าพวกเขาจะผลักประตูแรงแค่ไหนมันก็ไม่เปิดออก เมื่อเห็นดังนั้นเงือกน้อยอาริยาจึงสร้างค้อนจากฟองอากาศ และทุบประตูสุดกำลัง และแล้วประตูก็เปิดออก พวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในมหาสมุทรอีกแห่งหนึ่ง ทั้งสองจึงออกว่ายไปยังอาณาจักรใต้ท้องทะเล อาริยาเล่าให้ราชาโพไซดอนฟังทีละเรื่อง ว่าเธอได้เห็นอีกโลกหนึ่งที่ถูกทอดทิ้ง สกปรก และแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
สิ่งที่ต้องทำนั้นชัดเจน เราจะทำความสะอาดที่นั่นโดยเร็วที่สุด และเราจะสร้างที่อยู่อาศัยดีๆให้กับเหล่าปลา
พวกเขาจึงว่ายไปยังที่ตั้งของประตูปริศนา โพไซดอนโบกไม้กายสิทธิ์และสร้างคลื่นยักษ์ทำให้ประตูปริศนาปรากฏขึ้นชั่วครู่ จากนั้นจึงทลายมันลง ดังนั้นมหาสมุทรทั้งสองจึงเข้าผสานกันทำให้น้ำสะอาดขึ้น และสิ่งมีชีวิตแห่งท้องทะเลก็ดีใจเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันเมื่อโพไซดอนตระหนักได้ว่าเหล่าปลามีปัญหาในการเข้าใจภาษาของกันและกัน จึงเปลี่ยนเรืออับปางให้กลายเป็นโรงเรียน ดังนั้นเหล่าปลาจึงสามารถเรียนรู้ภาษาของกันและกันได้
You won't poison me anymore, will you, little bubble? <laughs>
<laughs> ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกแล้วเงือกน้อย ขอโทษด้วย
หลังจากที่โพไซดอนทำความสะอาดน้ำแล้วเหล่าปลาทั้งหมดจึงร่วมแรงร่วมใจกันรังสรรค์โลกใหม่นี้ให้สวยงาม ซึ่งเป็นที่ที่พวกเขาเรียนรู้ภาษาของกันและกัน เพราะทุกภาษาใหม่เปิดประตูสู่โลกแห่งใหม่เสมอ
Here's my home, deep blue sea. Everything is fun, friends with me. The king called me the little mermaid, the very best daughter of the king of the sea. Just look around, you will see the joy, a beautiful life and the ocean roar. Just look around, you will see the joy, a beautiful life and the ocean roar.
Addis Ababa.